แม
หนูมี่มาซ้อม่เต้นตอนเย็นค่ะพี่น้อง สุดอีหยังนี่
เอาเราอะไรก็เสือพี่แอนนะคะหยุด
อ่ะอันนี้เสื้อซอ
เสื้อระบายอากาศ
อ๋อจะได้หายใจโล่งๆ
แมน
อ๋อมันเป็นหู้ติ
เป็น
โอ้
เร็วๆกูอยาก
สิได้จะหายใจโล่งๆโล่งๆ
อยากว้าว
ท่าใดสอนท่าใด
เอาแล้วน้องพี่ๆนี่เดีย
เออมันร้อนนะคะ
ปาดแต่งตัวมาปราบกับอัน มาปราบอันคนน่ะ
มันนัดกับแต่ง
เอื่อยกับน้องเออ
อาร์ตอาร์ตคลิปเก่ากับลุงท่านเบิร์ดอยู่อาร์ต
เอื่อยกับน้อง
เออขีบเก่าลงเนี่ยเด้อ
ข่อยสิว่าอย่างสู้ฟัง
หากดไหลอยู่
เจ้าแม่เขาไปโบบาข่อยดีแฮงแบบว่าไปข่อยแก
ถือช่วงบ่
แกพัสดุชุด
พัสดุพอดี
กูบอกให้ล็อกห้อง เริ่มแรก
บอ
เริ่ม
เออเมื่อหลังล็อกห้องไว้
เริ่มแรก เริ่มแรกแห่งเปิดไว้ผมบอกแย่ปามไปฟีดเข้ามาสิล่ะ
ปาดพุ่นน่ะ
ล็อกห้องก็ยังมาล็อกห้อง
เอื่อยกับน้องพากันสวยตลอดเลย ข้างหลังเนียนมาก ใสมาก หูใสจริง ๆ เป๊ะเวอร์โอ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะ
โอ้ย
ฟ้องบอกแบบว่าตีลิขสิทธิ์เนี่ยบ่อยไทย
หนูจะฟ้องนะคะ
อุ้ยขอโทษค่ะ ติดลิขสิทธิ์ค่ะ
หนูจะฟ้องนะคะ ถ้าเอากล้องสดมา
ก็ฟ้อง
ใน
ถ่ายหนู
ขออนุญาตนะคะ
หนูก็ฟ้องค่ะ
หนึ่ง หนึ่ง เอาทำไมเป็นเลขศูนย์
หันกล้องไปหาตัวเองหน่อยค่ะ เป็นเลขอะไรก่อน